สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีเครื่องรางของขลังนะครับ มาชมอีกแล้วนะครับ ก็ชมกันยาวๆเลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะครับ ท่านใดที่ชอบเครื่องรางของขลังนะครับ ต้องไม่พลาดนะครับในแต่ละคลิปนะครับลูกค้านะครับ ก่อนที่จะมาชมเครื่องรางของขลังนะครับ มาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ แสบคนนครนะครับ สามารถติดต่อได้ทั้งหมดสามช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกติดต่อผ่าน ไลน์ นะครับ คุณลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอมือถือของท่านได้เลยนะครับ เป็นเพื่อนกันใน ไลน์ นะครับ จะได้ไม่พลาดในแต่ละคลิปครับ ช่องทางที่สองครับ ติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด นะครับ ช่องทางที่สาม ติดต่อผ่าน Facebook นะครับ Facebook ชื่อแสบคนนครครับ อ่ะ วันนี้เรามีเครื่องรางของขลังนะครับ มีทั้งหมดสามบริการด้วยกันนะครับ ก็จะมี ลูกอมสาวพรหมจรรย์นะครับ หลวงปู่ยิ้มนะครับ วัดหนองบัวนะครับ แล้วก็จะจะมีตะกรุดนะครับ ตะกรุดของหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดสะพานสูงทั้งสองดอกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูทีละรายการก่อนนะครับ มาดู ลูกลูกอมนะครับ สาวพรหมจรรย์นะครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับคุณลูกค้า นี่ฮะ หายากมากครับคุณลูกค้า นะครับ หายากมากนะครับ ท่านท่านใดที่เคยเห็นหรือว่ารู้จักนะครับ นะ พบเห็นได้น้อยมากครับคุณลูกค้า นะ จะเป็นลูกอมสาวพรหมจรรย์ ซึ่ง ในเรื่องของพระพุทธคุณนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เมตตามหาเสน่ห์แคล้วคลาดนี้ไม่ต้องกลัวครับคุณลูกค้า นี่ครับ ค่อยๆชมนะครับคุณลูกค้า นะครับ ค่อยๆชม นี่ ลูกอมนี้นะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าหายากจริงนะครับ ท่านใดที่ไม่ค่อยพบไม่ค่อยเห็นนะครับ วันนี้แสบคนนครเอามาให้ชมนะครับ นี่ของแท้เป็นแบบนี้ครับคุณลูกค้า รายการที่สองครับคุณลูกค้าก็จะเป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดของหลวงพ่อทองสุข นะครับ วัดสะพานสูงนะครับคุณลูกค้า นี่ครับ นี่ ดูรายละเอียดหน่อยนะครับ เก่ามากครับคุณลูกค้า ท่านใดที่ชอบตะกรุดนะครับ ดอกนี้เลยครับคุณลูกค้าสวยมากนะครับ แล้วก็หาได้ยากครับ หาชมได้ยาก นะครับ นี่ครับ ค่อยๆชมนะครับคุณลูกค้าค่อยๆชมนะครับ นี่ รายการที่สองนะครับ รายการที่สามเป็นตะกรุดเหมือนกันครับ ตะกรุดของหลวงพ่อทองสุขเหมือนกันนะครับ วัดสะพานสูง ท่านใดที่สนใจนะครับ รายการไหน นะครับ ก็ทักทายแสบคนนครมาได้นะครับ ดอกนี้ก็จะลงรักไว้ด้วยนะครับ เก่ามาก นะครับคุณลูกค้า นี่ฮะ รายการที่ผมเอามาให้ชมนะครับ ค่อนข้างที่ หาของในตลาดเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ ตลาดพระเครื่องเนี่ย ไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ฮะ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ นี่ครับ ตะกรุดก็จะมีอยู่สองดอกด้วยกันนะครับ ท่านใดที่ชอบ รายการไหนก็ทักทายกันเข้ามาครับ นี่ นะครับ ก็ค่อยๆชมนะครับคุณลูกค้าชอบรายการไหนก็ค่อยๆชมดูนะครับ นะ วันนี้มีทั้งหมดสามรายการครับคุณลูกค้ามีทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะครับ นี่มีทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะครับ ท่านใดที่ชอบรายการไหนนะครับ ชอบรายการไหน ก็ทักทายติดต่อ สอบถาม แสบคนนครได้นะครับ แสบคนนครก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับคุณลูกค้าครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่คอยติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดซับ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแสบคนนครครับวันนี้แสบคนนครต้อง ขอขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ